ผมโทนี่สตาร์ค ผมจะขายหุ่นยนต์ เมื่อก่อนขายสร้อยปลอม แต่แม่งล้มละลาย จนทำให้ผม จะร้องไห้
เราต้องต่อต้านการสร้างหุ่นยนต์ ผมจะไม่ให้ที่มันขาย อย่างแน่นอน เราต้องการหัวหน้าเผ่า ฉันบอกให้ว่าฉันคือใคร ฉันคือคนขายปืนเด็กเล่นนะ
คุณจะทำยังไงคะ อย่าลืมคืนนังกูนะ
คำถามคือโทนี่สตาร์กจะทำยังไงต่อไป
ไม่ว่ายังไงผมก็จะขายให้ได้ ซื้อหน่อยดิ
วันนี้มันขายหุ่นยนต์ครั้งสุดท้ายนะ
ซื้อ
จะเลิกขายดีๆหรือจะเลิกด้วยน้ำตานะ ว่าไงล่ะ
ไม่เห็นลูกผู้ชายเลยนี่หว่าป๊อตนะป๊อต ผมจะขายต่อ จะยอมแพ้ไม่ได้ มันก็แค่การแข่งขัน เฮ้ยซื้อหุ่นฉันหรือยัง
ยังเลยว่ะ
มึงต้องซื้อแล้วล่ะ